สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม ตอนนี้ไม่บ่าย พอดี เจ้านายผมไม่ค่อยสบาย ผมก็เลยเลทเวลาการทำเรื่อยๆไปเรื่อยเลยนะครับพี่ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งพอดี งั้นเดี๋ยววันนี้ผมเปิดให้เป็น Public ให้พี่ๆดูหมดเลย ผมเข้าเรื่องเลยละกัน โอ้ทุ่มหนึ่งแล้วด้วย ราคาเริ่ม สไลด์ลงมาแบบนี้ แล้วพี่จะซื้อมันจะเสี่ยงไหมน้องก๊อฟเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย อ่ะ งั้นผมขออนุญาตด้วยความที่ผมพูดช้า ผมยกยอดข่าวเลยแล้วกันนะครับ กองทุน SPDR ขายออกนะครับ เมื่อคืน 4.88 ตันนะ ข่าวที่บวกต่อทองก็ถือว่ายังมีไม่ลดละนะครับ คือคาดว่าในการประชุมวันที่ 17-18 สัปดาห์หน้านะ อังคารพุธนะครับ การประชุม FOMC จะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ไปดูในเครื่องมือ Fed Watch 2เนี่ย คาดถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ว่าเฟดน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ครั้งสุดท้ายของปีนี้คือ 0.25 basis point ในวันที่ 17-18 ธันวาคมนะครับ นี่คือข่าวบวกนะครับ ต่อทองนะครับ ข่าวบวกอะไรลงขนาดนี้น้องเอ้ย มาดูนะ ขอขอบคุณทาง NGG Trade นะครับ ผู้ให้บริการการซื้อขายทองคำแท่ง 965 และ 94 ตัวเปอร์เซ็นต์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ อยากจะซื้อกลางวัน อยากจะซื้อกลางคืนเนี่ย ตอนนี้สักพักหนึ่งโคเมกจะเปิดแล้วนะครับ โอ้ช่วงนี้หน้าหนาวอาจจะเปิดช้าหน่อย คืนนี้มีประกาศตัวเลขแต่ก็ไม่ได้ค่อยสำคัญ มีโปรแกรมการออมทอง ใครชอบสะสมความมั่งคั่ง เดือนละเล็กละน้อยนะครับ ในการฝากเพื่อได้ทองนะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ หรือใครที่ต้องการจะลงทุนทองแต่ก็พี่ก็ไม่ค่อยรู้เลยน้องเอ้ยเรื่องทองคำแท่ง เขาจะมีน้องๆ marketing นะครับ ทาง NGG เนี่ยให้บริการสามารถ สอบถามให้คำปรึกษาว่า ราคาช่วงนี้มันน่าจะซื้อมันน่าจะขายเนี่ยพี่ลองเข้าไปคุยกับเขาดูกันเองนะครับ ส่วนใครที่ซื้อแล้วว่าก๊อฟพี่ซื้อแล้วพี่ไม่ไปแถวพระราม 3ได้ไหมสำนักงานใหญ่ พี่จะขายที่อื่นได้หรือเปล่าได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ ที่เซ็นทรัลนะครับ ที่เซ็นทรัลที่ไหนบ้างเนี่ยระยองอยุธยาศรีราชานะครับเซ็นทรัลเวิลด์ก็มีใกล้ๆเรานะครับเซ็นทรัลรามาพระราม 2ก็ดี อันนี้ล่าสุดแล้วพี่ ภูเก็ตนะครับ มีนะครับสายเหนือก็มีนะครับ นครสวรรค์อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะผมเข้าเรื่องเป็นอาณาจักรการซื้อขายเครื่องประดับนะครับ จากธรรมชาตินะครับ มาดูสิ วันนี้สมาคมปิดไปแล้วครับ ปรับตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมง 15 เปิดมา 43,250 ล่วงลงไปก่อนเลย 150 บาท ใช้ราคาปิดเอาเหลือ 200 43,200 ตอน 4 โมง 14 ครับ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งพอดีเลย บวกลบไม่เกิน 2 นาทีนะตอนนี้ รับซื้อคืน 43,100 นะครับ ทองรูปพรรณขายออก 43,150 ขายออกล่าสุดเลยคือ 43,700 นะครับ รับซื้อคืน 42,326 บาท เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ถ้าไม่หลุด 43,000 ผมว่าซื้อได้หมดเลย สำหรับใครที่แบบ ตกรถอะก๊อฟพี่ขายไปแล้วน้อง เมื่อวานก็ไม่ได้ซื้อชอบไหม นะครับชอบหรือเปล่าแค่นั้น ถามตัวเองได้เลยนะครับ ถ้าไม่หลุด 43,000 ขึ้นมาเนี่ย ผมเป็นความเห็นก๊อฟส่วนตัวนะก๊อฟว่าซื้อได้หมดเลยพี่ เพราะว่าราคานี้มันจะ break even ขึ้นได้หรือไม่ได้อยู่ที่ 43,400 ครับ เอามาดู Gold Spot ตอนเช้า 2,688 โอ้โห ลงไปเรื่อยเลยนะครับ ตอน 4 โมงอยู่ 2,674 ตอนนี้ 2,664 ครับ ตอนนี้เลยนะครับ คือโคตรถูกอะ ค่าเงินบาท ต่ำเตี้ยเลี่ยดินไประดับ 33 ต้นเลย โอ้โห มีคนถามไม่เห็นมันจะขึ้นเลยก๊อฟ มันเพิ่งหลุด 34 บาท นี่ตอนนี้ 34 แล้วนะ ขึ้นมาแล้วนะ เหลือแต่สปอตจะตามมาด้วยหรือเปล่าแค่นั้น ถ้าบาทอ่อนเนี่ย พี่ดูได้เลย ทองคำแท่งเหรอลงไม่เยอะหรอกครับ นะครับ อ่ะก็เข้าเรื่องนะ ก็พูดมาช้าเกินไปแล้ว อันนี้เป็นค่าเงินบาทครับ ตีเส้น trend line เช็คแบบง่าย โชว์วัด X ขึ้นมา 1 หรือ A ไม่รู้ อันนี้ถอยมาน่าจะ 2 หรือ B แหละชุดนี้ เห็นไหมครับว่าการที่หลุด 34 บาท มันมีตัวแปรเยอะ ทั้งอะไรอะดอลลาร์อ่อนค่าก็ทำให้บาทเราแข็งถูกไหมครับ โปรที่มันไหลเข้าประเทศเราเยอะทั้งพันธบัตรทั้งตลาดหุ้นอย่างเงี้ย บาทมันก็แข็งเร็วเดี๋ยวมันก็หลุด 34 บาท แต่ลงแบบเฮ้ย หลุด 34 บาท เฮ้ยไม่ได้นะ บ้านเราส่งออกวิ่งกลับเลยคราวนี้ เนี่ยเริ่มกลับมายืน 34.12 แล้วเบรก 34.06 ค่าเงินบาทเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่าเอื้อทองคำแท่ง ตีเส้น trend line เช็ค ผมมองไม่ต้องถึง 35 หรอก ผมว่าเกินเส้นนี้ขึ้นมาได้ก็ เตรียมตัวเจอบาท ทะยาน บาททะยานก็คูณก็65 คูณสูตรทองนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บบวกทองเด้อเด้อ นี่ รอเบรกนะครับ ถ้าเบรก34 ขึ้นมาได้ ถ้ายืนนะครับ ผมมองเป้า 35.27 ไม่ได้มองเป้าว่าถึงแล้วจะเคลี้ยงนะ ผมมองทางผ่านเลยเนี่ย ผมมองนู่นนู่น36 บาท 50 อะไรนู่นนะข้างบนนู้นเลยนะครับ มาดูทองคำแท่งเลย ปรับตัวขึ้นเบรกต้าน เบรกต้าน เบรกเบรกหายโชะถอยนะครับ ถอยแล้วเด้ง และเคลี้ยง เห็นไหมครับว่าแสดงว่า ราคาทองคำแท่งที่ไม่หลุด 42,000 เนี่ยอู้หล่นลงมาก็ถ้าชอบก็บีบจมูกกัดฟันซื้อแล้ว มีแนวรับ 43,000 นะครับ ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะ เอาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ 43,120 30 เดี๋ยวนี้นะครับ เขาไม่หลุด 43,000 ตอนนี้มันทุ่มหนึ่งพี่ ผมไม่รู้ว่าวันนี้ทีมงานมาบ้านหน่อย น่าจะเปิดให้ดูได้เลย น่าจะเร็วนะครับ ชอบไหม ถ้าชอบก็ตัดสินใจด้วยเงินของตัวเองนะครับ ผมว่าแนวรับ 42,660 ผมว่าเป็นไปได้ยากนะครับ หลุดลงมาแล้วถูกไหม แล้วก็ตั้งหลักจากโซนนี้แล้ววิ่งกลับมันชนต้านเนี่ย 43,410 มันยืนไม่ได้ ถ้ายืนได้มันไป 43,900 กว่าไปแล้วครับพี่ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมันถอยแถวเนี้ยน้อง แล้วเกิดเขายืนได้อะถ้ายืนได้ก็ลงแล้วก็เด้งแล้วก็ลง ตั้งหลักได้ระเบิดตึ้มขึ้นไปอีกชุดหนึ่ง มีแค่นั้นนะ ผมเห็นแบบนี้ ผมมองขึ้นนะเอางี้ดีกว่า ต่อให้ spot gold ปรับตัวลงอย่างตอนนี้ แต่บาทอ่อนค่าพี่ดูเดี๋ยวลงนิดเดียวเองนะครับกลับมาอันนี้เป็น 965 นะครับ เราไปรอดูโซนบนว่าสามารถยืนสูงกว่า 43,400 ได้เมื่อไหร่ ถ้าได้ก็จะไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ร้านทองคนที่ลงทุนเป็นโฟนาย94%ให้ความสัมพันธ์กับแนวรับเขาไม่หลุดครับ 44,548 บาท แปลงสมการตัวเลขจาก 43,000 เป็นราคานี้นะครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไป 44,195 บาทโซนนี้เลยครับ ก็เขายืนตรงนี้ขึ้นมาได้ เราถึงมายืนราคานี้ได้ไง 44,195 ถึงมาเจอ 44,548 ถ้าเบรก 44,548 แนวต้านหรือเป้าในการขึ้นของ 49 ทองเป็นกิโลนะครับ อยู่ที่ 44,972 บาท ถ้าเบรกราคานี้ได้ นี่คือ target ถัดไป เป้าขึ้นถัดไปนะครับ 45,563 บาทตรงนี้ครับ อันนี้เป็น XAU ใน time frame 1 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้ตอนนี้เนี่ยสั้นๆเนี่ยมันเพิ่งจะทุ่มเลยนะครับเนี่ย ทุ่มหนึ่ง 6 โมง 5 โมง 4 โมง 3 โมง 2 โมงอุ้ยหลังบ่ายสองมันเอาเลยเหรอรูดเลยนี่2 โมงนี่ก็บ่ายโมงเที่ยง 11 10 9 8 7 6อ๋อ ขึ้นมาสายๆ แล้วก็เลี้ยงอยู่ข้างบนนี้ แล้วก็ทิ้งเป็น x 1 หรือ a 2 หรือ b 3 หรือ c 4 หรือ x งั้นก็ ในวงกลมนี้ผมว่านี่เป็นโซนรับ รู้ได้ไงรู้ได้ไงครับ ตรงนี้มันรับมั่วหรือเปล่า ก็ตีเส้น trend line เช็คเห็นไหมครับ จากจุดต่ำนะสัมผัสแล้วดึงฟึดขึ้นไปเลย ไม่ต้องไปสนใจ เลี้ยงอยู่เนี่ยเมื่อวาน เพราะว่ามันเป็นโซนรับสำคัญนะครับ แล้วมันก็หลุด มันรับสำคัญมากขนาดว่ามันติดทั้งฟิโบนัชชีมันติดทั้งเส้น trend line แต่แรงขายที่มันปรับตัวลงมามันหลุดเส้นค่าเฉลี่ยพี่เห็นไหมครับเนี่ย 2,700 อ่ะที่เรียนเมื่อวานว่าโอ้ 2,700 นี่หลุดไม่ได้นะ คือถ้าไม่หลุดผมว่าไม่ลงหรอก แต่ถ้าหลุดเนี่ยอาจจะถึงรับถัดไปได้แต่เอาซะนี่เลย ตอนนี้ 2,664 ครับ เดี๋ยวนี้เลยนะครับ โดยมีแนวรับ 2,656 แถวนี้ มันเป็นจุดต่ำและเป็นความสูงเดิมผมว่าแถวนี้แข็ง แถวเนี้ยนะครับ ก็เขาเบรกไงพี่เนี่ยโซนต้านที่ขึ้นมา ข้างบนแล้วก็ทุบขึ้นแล้วก็ทุบขึ้นขึ้นทุบทุบแล้วเบรกเนี่ยพอเบรกจาก 2,560 กว่าพอเบรกโซน 60 กว่าขึ้นมามันต้องมอบตัวถูกไหมครับ เพราะมันไปนู่นพอมันไปนู่นอย่างมากก็ sell ใหม่ หรือ run buy ขึ้นมาโซนนี้ ไม่อยากพูดเรื่องมันแล้วไปแล้วเอางี้ดีกว่าโซนเนี้ยส่วนตัวผมมองว่าถ้ารับอยู่จริงจะขึ้นได้นะครับ จะต้องสูงกว่า 2,669 เบรกหรือเปล่า ถ้าเบรกต้าน 2,669 เราเจอกันแถว 2,683 เลย ราคานี้จะเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญแล้วครับผ่านไหมถ้าผ่านก็วิ่งเลยนะหมายถึงขึ้นนะครับ แถวเนี้ย แล้วอันเนี้ยมันลงจบหรือยังแล้วมันลงได้ถึงตรงไหนขออนุญาตเรียนเน้นย้ำนะครับ 2,656 ไม่ควรหลุดเลยครับพี่ถ้าไม่หลุดนะ แล้วดึงราคาสูงกว่า 2,669 ผมว่ามีโอกาสขึ้นต่อ แต่ถ้าต่ำกว่า 2,656 โอ้มันก็จะหลุดยากอยู่นะเพราะมันเป็นต้านและรับสำคัญมาก่อน ราคานี้ครับ มันถึงผ่านไม่ได้สักทีครับ พอผ่านขึ้นไปปุ๊บถอยปุ๊บมันเริ่มไม่หลุดแล้วมันตั้งหลักขึ้นไปเลยฉะนั้น ส่วนตัวผมมองว่าโซนเดี๋ยวนี้ตอนนี้เป็นราคาแนวรับที่แข็งครับ โอ้ถ้าหลุดก็30 20กว่า30โซนเดิมเลยนะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะถ้าจะหล่นลงมาถึงข้างล่าง แถวเนี้ยผมเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันก็ว่ามันเป็นโซนรับ ถ้าเป็น1 2 3 4 5แถวนี้จบจริงหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่รู้เพราะไม่รู้ว่ามันจะลงจบแถวนี้หรือลึกกว่าไม่รู้ แต่ถ้าแถวนี้ตั้งหลักแล้วเริ่มแบบมีอาการเลี้ยงออกด้านข้างหรือเริ่มตั้งหลักขึ้นจะขอให้รู้เลยว่าไอ้นี่น่าจะ ดูนะถ้านี้เป็น x เอ้ยดูอันนี้ดีกว่า ผมทำไว้ละพี่ดูนะครับ นี่ วันนี้วันศุกร์พูดไปแล้ว10นาทีคิดว่าสอนให้แล้วกันจริงๆผมพูด มันทุ่มแล้วอะพี่จริงๆไม่เคยทำเวลานี้นะ XAU ใน time frame 4 ชั่วโมงพอเดี๋ยวต้องเทรดเหมือนกันนะครับตอนนี้มีคนมาดูลูกแล้วได้มา X ชุดนี้ สอนให้ Elliott Wave มันจะมีการนับแบบง่ายๆ ในลูปของเขามันจะประกอบไปด้วย Impulse 1 ชุด Impulse ก็คือ 1 2 3 4 5 5 คลื่น จะประกอบไปด้วย Corrective 3 คลื่นแบบนี้ A B C แบบนี้เรียก Corrective รวมทั้งหมดเป็น 1 ชุดนะครับมันอาจจะเป็น A เป็น B เป็น C แถวนี้แล้วจบเลยก็ได้ชุดนี้ ผมก็เลยอนุมานว่าทั้งชุดเนี่ยขึ้นมารวบเลยนะ X ขึ้นมา A ถอยลงมาเป็น zigzag A B C ไอ้นี่น่าจะ B แสดงว่าชุดนี้ขึ้นมา 1 หรือ A ไม่รู้ แถวเนี้ยรับอยู่ไหมสำคัญนะครับพี่ๆในห้องโน้ตนะครับ 2,653 ตรงเนี้ยรับอยู่หรือเปล่า ถ้าตรงเนี้ย B นะ A B แสดงว่าขึ้นมาข้างบนขาด น่าจะขาดขา C จะขึ้นได้หรือเปล่าอยู่ที่บริบทแถวเนี้ย ถ้าหากว่า 2,653 ไม่หลุดนะ in case ไม่หลุดเลยนะ แสดงว่าอันนี้ขึ้นมา 1 หรือ A ทั้งชุดเนี่ยนะครับ ไปหาไล่ดูในนี้นะ มันจะต้องประกอบไปด้วย 5 คลื่นเหมือนกันนะครับ จะ 5 คลื่นหรือ 3 คลื่นก็ได้อันใดอันหนึ่ง แต่นี้ผมไม่ลง detail นะ 1 หรือ A ถอยลงมาเนี่ย ชุดเนี้ย 2 หรือ B หรือเปล่า ถ้าแถวนี้เป็น 2 หรือ B จริงเนี่ย แสดงว่ามาขาดชุดขึ้นอีกชุดหนึ่งข้างบน ฉะนั้นอนุมานว่าเราก็ตีเส้น trend line เช็คนะเนี่ยแบบนี้ลากเห็นไหมครับ จากจุดต่ำไปจุดต่ำที่มันยกขึ้นแล้วดึงขึ้นไปเลย ชุดนี้เราจะเห็นเลยว่าไม่น่าล่ะเขาหลุดลงมานี่เอง มันถึงได้แบบรุนแรงแบบนี้ หลุดเส้นค่าเฉลี่ยด้วย แสดงว่าแถวนี้ถ้าจะจบควรจะจบก็ควรจะจบเลย เพราะถ้ามันหลุดต่ำกว่า 2,653 เนี่ย มาดูอย่างอื่นไม่ได้จากนอกจาก 2,600 แหละ จริงๆนะครับ ถ้าหลุดอันนี้นะโอ้ยต้องว่ากัน 2,600 ถ้วนยังได้เลยมั้ง ถ้าหากว่าตลาดจะไม่ให้เล่นยากขนาดนั้น ไม่ควรจะหลุดต่ำกว่า 2,653 ไม่ควร ถ้าควรเนี่ย โอกาสหล่นลงมาแบบแรงๆ ลึกๆ จะสูงทันทีเลยนะครับพี่ เรียนให้ทราบก่อน แล้วถ้าแถวนี้มันรับอยู่ล่ะก๊อฟแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าราคาไหนที่มันมีโอกาสจะขึ้น ราคานี้ครับ 2,681 ครับ ถ้าเบรกราคานี้ขึ้นไปได้ ว่ากันที่ 2,726 เลย ชนมาแล้ว 1 ครั้ง แล้วถอย แล้วขึ้น ขึ้นมาแล้ว 2 ครั้ง ถ้าวิ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งไม่น่าจะมีครั้งที่ 3 แต่ขึ้นจริงนะครับ น่าจะโชะขึ้นไปเลย อยู่ที่หลุด 53 เนี่ยผมวงไว้ให้เลยนะครับ หรือจะเบรก 2,726 มีแค่นี้แหละ มีแค่นี้เลย ผมพูดจบเลยดีกว่านะครับ น้องอวยพรให้โชคดีเป็นของพี่ทุกคนและสุขสันต์วันหยุดล่วงหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวก็เทรดเหมือนกันนะครับ รีบเทรดจะรีบไปดูลูกกับลูก ผมตัวลุมๆอยู่ ขอขอบคุณทาง NGG Trade ขอขอบคุณพี่ๆห้อง VIP ทุกๆท่าน ขอบคุณทีมงานทุกคน ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆช่องทาง ขอบคุณผู้เยี่ยมชมทุกคนด้วย คืนนี้ตลาดในช่วงนี้ ผมว่าเทรดด้วยความระมัดระวัง มันขึ้นแรงแล้วมันก็พักแบบเอาบ้านแตกเหมือนกันนะ ทองคำแท่งนี้ถ้าไม่ติดค่าเงินบาทเนี่ย ผมว่าน่าจะได้เรื่องอยู่นะครับ นี่ได้บาทออนลงมานิดเดียวเองนะครับ น้องอวยพรให้โชคดีไปของพี่ทุกๆคนนะครับ